เด็กๆวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว กับคุณครูนะคะในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะไปดูซิคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์มีรูปร่างหรือว่าลักษณะแบบใดไปเรียนกันเลย คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ ดูซิสองลักษณะมีลักษณะใดบ้างไปเลยค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์หนึ่งออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า ดูนะคะอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าจะมีลักษณะอย่างไร ดูเลยค่ะ คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าดูนะคะรูปที่หนึ่ง นะคะรูปพนมมือพนมมือดูที่ตัวหนังสือสีแดงตัวอะไรคะพอพานออกเสียงเป็นอะกึ่งเสียงไม่มีรูปสระอะนะคะ พนมมือต่อไปคำที่สองฉบับ เห็นไหมคะฉบับชอชิง อยู่ข้างหน้าออกเสียงเป็นอะกึ่งเสียงไม่มีรูปร่างของสระอะให้เด็กๆเห็นกัน คำรูปที่สามสมุด สอเสือใช่ไหมคะสอเสือออกเสียงเป็นสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะ อันนี้อยู่ที่พยางค์หน้า ไปรูปที่สี่สบาย นะคะตัวสีแดงคือสอเสืออยู่ข้างหน้าของคำ ฉะนั้น ไม่มีรูปสระอะเขาเรียกว่าอะกึ่งเสียงเด็กๆเข้าใจยังคะ คำว่าอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าก็คือจะอยู่ตัวแรกของคำ อ่ะไปดูอันต่อไปเลย อ่ะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ประเภทที่สองออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำระหว่างคำนะคะดูสิคะระหว่างคำเป็นลักษณะเช่นไร ไปดูกันเลย ดูคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ ดูรูปที่หนึ่ง เห็นรูปอะไรเอ่ย อ่านว่าราชสีห์ราชสีห์เห็นไหมคะตัวชอช้างออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะเห็นไหมคะเขาเรียกว่าอะกึ่งเสียงแต่ออกเสียงอะนะคะอยู่ระหว่างคำเห็นไหมอันนี้คืออยู่ระหว่างคำ ดูรูปที่สองจักจั่นเห็นไหมคะตัวกอไก่อยู่ ระหว่างคำออกเสียงอะอยู่ระหว่างคำนะคะ เรียกว่าอะกึ่งเสียงไม่มีรูปสระอะให้เด็กๆเห็น อ่ะรูปที่สามพุทธรักษา นะคะพุทธรักษาคำว่าทะไม่มีสระอะอันนั้นทอทง ออกเสียงอะกึ่งเสียงแต่ไม่มีรูปสระอะ รูปที่สี่ผลไม้ ดูตัวรอลิงเห็นไหมคะผลไม้ไม่มีสระอะอยู่หลังรอลิงเห็นไหมคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะกึ่งเสียงเขาเรียกว่าระหว่างคำอ่าเด็กๆเข้าใจยังมีสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คืออยู่หน้าใช่ไหมคะ อันที่สองอยู่ระหว่างคำอ่าเด็กๆเข้าใจยังอ่าไปดูซิอันต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร อ่า มาฝึกอ่านคำที่ไม่ปะวิสัญชนีก็คือไม่มีรูปร่างของสระอะไรนะ สระอะอ่าดูนะคะอ่านตามคุณครูเลย กตัญญู นะคะไม่มีสระอะอันนี้เรียกว่าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะจราจรนะคะจราจรก็อยู่ข้างหน้า อภิปรายอภิปรายอยู่ข้างหน้าอนุญาต อยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะสวัสดี นะอยู่ข้างหน้า มารยาทอยู่ระหว่างคำใช่ไหมคะอยู่ระหว่างใช่ไหมคะ ราชการเห็นไหมราชการก็อยู่ระหว่างใช่ไหมคะวาสนาเห็นไหมคะสอเสือก็อยู่ระหว่างสกปรก อยู่ระหว่างคำสารคดีก็อยู่ระหว่างคำพยาบาลอยู่ข้างหน้านะคะอยู่ข้างหน้า ตัวตลกอยู่ระหว่างคำ มเหสี อยู่ข้างหน้าลูกองุ่นอยู่ระหว่างคำ อยุธยามีทั้งข้างหน้าเห็นไหมอะ แล้วก็ทะยาใช่ไหมคะแล้วข้างหน้าแล้วก็ระหว่างคำ อ่ะเด็กๆเข้าใจยัง อันนี้คือคำที่ไม่ปะวิสัญชนีก็คือคำที่ไม่มีรูปร่างของสระอะเขาเรียกว่าอะกึ่งเสียงนะคะอะกึ่งเสียงไม่เต็มเสียง อ่ะเข้าใจแล้วไปดูเลยอันต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ บทร้อยกองคำที่ไม่ปะวิสัญชนีอ่ะนะคะเด็กๆฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ ทหารพยาบาล ผู้สมานสโมสร ขจัดเรื่องทุกข์ร้อนมิ่งสมรแสนสบายสลักรูปสบู่น่าเอ็นดูณสหาย คนทุบพังทลายเชิญทนายแก้คดี คำที่มีเสียงอะแต่ไม่ปะวิสัญชนี สมาธิสติดีมีเสียงอะกึ่งเสียงเอ่ยเห็นไหมคะ มีคำใดบ้างเห็นไหมที่ไม่ปะวิสัญชนีในบทร้อยกองนี้นะคะ ดูสิอ่ะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะคำที่ไม่ปะวิสัญชนีก็คือคำที่ทำไมไม่มีรูปอะไร ไม่มีรูปร่างของสระอะให้นักเรียนเห็นนะคะไม่มีรูปร่างสระอะ ปรากฏให้เด็กๆเห็นกันเลย อ่ะไปดูเรามาทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝึกหัด เด็กอ่านบทร้อยกองให้เข้าใจก่อนนะ อ่าต่อไปดูการบ้านของคุณในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาภาษาไทย เห็นไหมคะ ขีดเส้นใต้ เรื่องคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือไม่มีรูปร่างของสระอะคำสั่ง นักเรียนอ่านบทและกอง เมื่อกี้อ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ก็นำคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์มาเขียนในช่องว่างนะคะ บทและกองที่นักเรียนอ่านเมื่อกี้นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า คำมาเติมให้คุณครูนะคะ ข้างล่างนักเรียนอย่าลืมอย่าลืม เขียนชื่อตัวเอง เด็กๆต้องเขียนชื่อตัวเองให้ถูกต้องด้วย อ่า เราจะใกล้สอบแล้วนะคะ กลางภาค เด็กๆนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ อ่านหนังสือตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งเลย แล้วเจอกันใหม่ในวัน อะไรคะ วันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ